ผมเอง Engineering Student ก็จะได้เข้ามาเรียนในตึกที่ค่อนข้างเก่าแก่ ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่นักศึกษานักเรียนได้สัมผัส ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่เขาแบบว่ามาทำ movie direct หนัง ก็จะแบบว่าเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะ iconic มากๆ Hi สวัสดีครับ ผมชื่อ Kool นะครับ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3 เรียนอยู่ที่ University of Glasgow นะครับ ซึ่งคณะที่ผมเรียนก็คือเป็น Bachelor Degrees BEng หรือ Bachelor of Engineering สาขา Biomedical Engineering นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ที่มหาลัยแคมแถวUniversity Avenue ของมหาลัยนั่นเอง ซึ่งสถานที่ที่เราอยู่ตอนนี้คือ JMS นะครับ James Macoun Smith Hub เป็น Learning Hub ของที่นี่ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสถานที่ที่แบบว่ามันเจ๋งแล้วก็cool ๆของมหาลัยนั่นเองครับ Let's go. James Macoun Smith Learning Hub ก็เป็นสถานที่ที่นักศึกษาหรือแบบพวกอาจารย์มาทำงานมาอ่านหนังสือหรือมา revise สำหรับการเตรียมตัวในการสอบนะครับก็ทุกคนสามารถเข้ามาแบบ access facility ที่นี่ได้ แล้วก็มีที่นั่งให้แบบว่าเลือกนั่งได้ มีวิวให้ดูสวยๆ ระหว่างเรียน แล้วก็มี cafeteria ที่ชั้นหนึ่งที่นักเรียนหรืออาจารย์สามารถซื้อขนมหรือ meal แล้วก็มัน reasonable price มากๆครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น 7 ของ James Macoun Smith Learning Hub นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเห็นวิวมหาลัยหรือแบบว่าวิวในเมืองก็เป็นวิวที่cozy มากๆเลย โอเคครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ข้างหลังของตึก James Macoun Smith Learning Hub นะครับ ซึ่งสถานที่ตรงนี้ก็คือ QMU หรือว่า Queen Margaret Union นะครับ เป็นหนึ่งใน Student Union ที่แบบว่าจัดกิจกรรมให้กับ Club หรือ Society หรือเป็นสถานที่ที่สามารถ offer ให้ Society มาจัดกิจกรรมได้ในตึกนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินไปที่Main Campus หรือ Main Building ของมหาลัยนะครับ ซึ่ง University Avenue ตรงนี้ก็จะแบบว่าครอบคลุมเป็นสถานที่ที่มหาลัยครอบคลุมทั้งหมดเลย ก็จะมีแบบตึกหลายคณะ เช่น Engineering Buildings Architecture หรือแบบว่า Law School นะครับ แล้วก็University Avenue ตรงเนี้ยเนี่ยเป็นสถานที่แบบร่มรื่นมาก ก็จะเห็นแบบต้นไม้ โอเคครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะมาอยู่ที่สถานีรถบัสของที่นี่นะครับ นักเรียนหรือนักศึกษาเนี่ยอายุน้อยกว่า 22 ก็จะสามารถนั่งบัสฟรีได้โดยใช้เป็นบัตรที่ชื่อว่า Young Scot Card นะครับ ซึ่งเป็นฟรี bus pass ที่สามารถสมัครได้ในออนไลน์ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ฟรีค่าสมัครแล้วก็ค่ารับบัตรนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ convenient สำหรับนักศึกษานักเรียนที่มาเรียนที่นี่มาก ๆ เลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ main building area หรือว่า main campus area ของ University of Glasgow นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปข้างในว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น gift shop ที่นักท่องเที่ยวหรือนักศึกษาสามารถมาซื้อ merch ของมหาลัยได้ ของที่แบบว่าเป็น stationery หรือแบบว่าเป็นของขวัญที่แบบว่าซื้อไปฝากคนที่บ้านหรือเพื่อนๆได้นะครับ ตรงขวาไว้ตรงนี้ก็จะเป็น Hunterian Museum นะครับนักศึกษาหรืออาจารย์ได้แบบว่า observe ในเชิงของ science หรือแบบว่า overall character ของมหาลัยเลยครับ โอเคครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่โซนที่ เรียกว่าเก่าแก่ของมหาลัยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ถูกย้ายมา location ตรงเนี้ย แล้วก็มหาลัยเนี่ยก็ได้ทำการบูรณะแล้วก็สร้างมาเรื่อยๆ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นสถานที่ที่ นักเรียนนักศึกษามีคลาสอย่างเช่นว่า business student ก็จะมีคลาสใน building พวกนี้ หรือแบบว่าผมเอง engineering student ก็จะได้เข้ามาเรียนในตึกที่ค่อนข้างเก่าแก่ ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่นักศึกษานักเรียนได้สัมผัส ที่แตกต่างจากประเทศไทย แล้วก็อย่างที่เห็นก็จะเหมือนแบบว่า Hogwarts kind of style นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่เขาแบบว่ามาทำ movie direct หนัง ทำคอนเทนต์อะไรอย่างงี้กัน ก็จะแบบว่าเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะ iconic มากๆสำหรับ นักเรียนแล้วก็จะมีนักศึกษามาถ่ายรูปตรงนี้กันบ่อยมาก ก็จะมี fact เล็กน้อยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ซึ่งมันก็จะมี myths หรือว่า superstition แบบที่เขาพูดคุยกันว่าถ้าคุณเป็นนักศึกษาหรือเรียนที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยในอังกฤษนะครับไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม แล้วถ้าคุณแบบเดินไปเหยียบ บนผืนหญ้าหรือแบบว่าเดินรอบๆบริเวณหญ้าข้างในหญ้า area ตรงเนี้ยนะครับ ก็จะไม่จบหรือแบบว่าเรียนการเรียนก็จะแบบค่อนข้างที่จะแย่ก็คือแบบเป็นเหมือนอย่างหนึ่งที่บอกกับทุกคนได้ครับ ตรงข้ามมหาวิทยาลัยตรงนี้ก็จะมี main library อยู่นะครับ ซึ่งอยู่ข้างๆกันเลยก็คือ very convenient สำหรับนักศึกษาที่อยากมาอ่านหนังสือหรืออยากมาแบบดู research ทำวิจัยทำอะไร ก็ library ข้างนอกก็อาจจะดูเล็กนะครับ แต่ข้างในคือใหญ่มาก แล้วก็มีหลายโซนให้แบบว่ามา experience นะครับ ซึ่งเราก็จะไปดูว่าเป็น library ตรงไหนกัน Let's go. ข้างหน้าของ main library นะครับ ซึ่งนักศึกษาก็สามารถมาอ่านหนังสือที่นี่ได้ แล้วก็แต่ถ้าช่วงเป็นแบบว่า weekdays อะครับ library ก็จะแบบว่า full มากๆ แบบแพ็คไปด้วยผู้คน เราก็จะไม่สามารถหาที่อ่านหนังสือได้ แต่ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะแบบว่าคนก็จะแบบไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าวันจันทร์ถึงศุกร์ก็มีหนังสือที่สามารถมายืมได้นะครับ แต่ก็จะมีจำนวนจำกัด ถ้าสมมติว่านักศึกษาอยากต้องการที่หาหนังสือที่แบบว่ามันไม่มี available ใน library ก็สามารถเข้าไปดูใน online section ของมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะ ยืมหนังสือได้นะครับ ตึกที่อยู่ข้างๆ James Kool Smith Learning Hub หรือ JMS ก็คือตึก Boyle นั่นเองนะครับ Boyle Building ซึ่งเป็นตึกที่ ส่วนมากนักศึกษาจะมี lecture นะครับ หรือว่ามี lab ที่ take part ในตึกนี้นั่นเอง ซึ่ง lab ส่วนมากของที่นี่ก็จะเป็น lab พวกแบบ microscope หรือแบบว่าเป็น lab ที่แบบว่าเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์ ก็จะมี lab คอมพิวเตอร์ให้ใช้มากมายเลยนะครับสำหรับ lab sessions ซึ่งสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่ที่ผมเองนักศึกษาวิศวกรรมก็มาเรียนที่นี่ค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะว่ามี lecture ที่นี่แทบจะทุกวันเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Ashton Lane ก็คือจะเป็นโซน drinking ของเด็กเวลาเรียนจบ หรือว่า เวลาหมดคลาสก็จะมา drink มาสังสรรค์กันที่นี่ จะเป็นที่อยู่ของไม่ใช่คณะเรียนอย่างเดียว แต่ว่าจะมีคนมาด้วยเพราะว่า Ashton Lane เนี่ยค่อนข้างจะดัง โซนแถวนี้ก็จะมีบาร์ มี brewery มีอะไรเต็มไปหมดอาหารที่นี่ก็ค่อนข้างอร่อย
โอเคครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่แถวแถว subway แล้วนะครับ ซึ่งแถวแถวโซนมหาลัยเนี่ย ก็จะมีพวกร้านอาหาร หรือว่า grocery shopping like Iceland ตรงนี้นะครับ ซึ่งทำให้มันเป็นสถานที่ที่ convenience มากสำหรับการเดินทาง แล้วก็การซื้อของเข้าหอซื้อ grocery อะไร